บอกกันตรงตรงก็อยากรู้มันนาน เธอมีใครในหัวใจ อาจจะมีฉันอยู่ข้างใน มีซามูไร มีไก่กุ๊กกุ๊ก ก็ลือกันมาว่าเธอเชื่องจะตาย จะไปมีใครในหัวใจ แต่ฉันไม่เชื่อใครง่ายได้ ยังไงยังไง ต้องลองลองดู ก็อยากจะขอดูใจเธอให้มันรู้กันไปไหนดูเด ดูเด ก็จะไม่ฟ้องใครใครจะเหยียบเอาไว้คนเดียว แต่ดูยังไงก็เจอแต่หน่อไม้ ก็อยากจะขอดูใจเธอให้มันรู้กันไปไหนดูเด ดูเด ก็จะไม่ฟ้องใครใครจะเหยียบเอาไว้คนเดียว แต่ดูยังไงก็เจอแต่หน่อไม้
เอาละเดี๋ยวจะมีคนมาพูดสู้ตาย สู้ตายค่ะ อ่าพร้อมยัง พร้อมนะ นิดนึง เออ สู้ก็ไม่สู้ ตายก็ไม่ตาย โอ้
ต้องลุกค่ะนิดเดียวนิดเดียว
แน่ นี่ก็บังคับจัง เดี๋ยวมีข่าวดีครับ โฆษณาก่อนครับ ว่านะ กับอ้อมสุนิสากำลังใจของคนรุ่นใหม่ครับ
วันนี้ เราล้มลง ยังคงลุกขึ้นได้ไหม ถ้ายังคงมีหนทาง ถ้ายังมียิ้มสดใส ก้าวไป อย่าหวั่นไหวหวาดกลัว พร้อมทนทุกมองมน ผจญความมืดมองมัว ไม่กลัวจะฝันถึงวันใหม่ หากวันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไหว ขอให้ใจ ไม่สิ้นหวัง ปัญหาแม้จะหนัก ก็คงไม่เกินกำลัง อย่าหยุดยั้ง ก้าวไป ขออย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้ จงลุกขึ้นสู้ไป จุดหมาย หากวันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไหว ขอให้ใจ ไม่สิ้นหวัง ปัญหาแม้จะหนัก ก็คงไม่เกินกำลัง อย่าหยุดยั้ง ก้าวไป ขอ อย่ายอมแพ้ จุดหมายไม่ไกล เกินจริง อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้
สู้ตายค่ะ
ลุกขึ้นสู้ไป
สู้ตายค่ะ แหมคำนี้เฉียบจริงๆเลย
จุดหมายไม่ไกลเกินจริง
<laughs> ชอบ ชอบมากอ้อม ขอบคุณที่เผยแพร่คำนี้ได้ฮิตไปทั่วประเทศตอนนี้ ผมบินไปตรวจการนะครับ ไปสำรวจแถวไหนก็รู้จัก คำว่าสู้ตายค่าเนี่ยแหมเยี่ยมจริงๆเขาบอกว่าเฉียบ <laughs> สาม สอง หนึ่ง action วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ อย่าลืมว่าช่วง Kodak Snapshot เนี่ย กติกาง่ายๆ ถ่ายด้วยฟิล์มสีโกดักอัดขยายด้วยกระดาษสีโกดักเท่านั้นก็เรียบร้อย ส่งเข้ามาในหัวข้อ